อันนี้ จรวดทางเรียบครับเบอร์17เชษโออา นะครับ อันนี้ พี่อึ่งฟุตบอลอาวุโส80 ปี จากสโมสรอดีตสโมสรธนาคาร ทหารไทย ที่3จากสโมสร ทหารบก จากอะไรตอนนี้มาจากอะไรครับ ค่ายอะไร การบินอะไร ศูนย์การบินทหารบกประจำที่ ค่ายปืนใหญ่สระบุรี ฝากนะครับ ผู้พันผู้กอง สารวัตรสิบเวรต่างๆนะครับ จัดให้หนักๆหน่อยครับคนนี้ เพื่อนผมที่เป็นนายสิบอยู่ทหารปืนใหญ่นะครับจัดเลยคนนี้ครับ อันนี้พี่เพียรนะครับจาก สโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลจากสังกัดไอที อันนี้นะครับพี่สุขสันต์จากสสอ นะครับ ทำ YouTube อย่างเดียวได้นี่ มาแล้วครับคุณหมอทศพรครับหมอ ศัลยกรรมกระดูกนะครับผู้นำทีมฟุตบอลรอพอพยัคฆ์นะครับ วันนี้จะเป็นการ ฟาดแข้งระหว่างทีมรอพอพยัคฆ์กับทีมสมาน ครับที่สนามคุณยายนะครับ เบอร์17ขอดูข้างหลังหน่อยครับคุณหมอ7อันนี้เพื่อนคุณหมอมาตูมนะครับคุณหมอ มาแล้วครับผู้ทำทีมงานปั้นนะครับคุณสมรักเลยนะครับประเดิมรองเท้าใหม่ด้วยนะครับ วัยรุ่นน้องใหม่ แม่เขานะ โอ้
ฝั่งนั้นไม่คมเลย
จะยิงให้เขาเลย